Redmi 13C สมาร์ทโฟนเพื่อความบันเทิงราคาเริ่มต้นเพียง 3,999 บาท วางจำหน่ายแล้วในประเทศไทย สามารถไปสั่งซื้อกันได้เลย สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Xiaomi ประเทศไทยนะครับที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Redmi 13C ที่มอบประสบการณ์นะครับในเรื่องของการใช้งานการบันเทิงถ่ายภาพต่างๆนะครับด้วยชิปเซ็ต MediaTek Helio G85 โดยจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลสีสันสดใสนะครับขนาด 6.74 นิ้ว และนอกจากนี้นะครับยังมีในเรื่องของความสามารถในการใช้งานที่ดีด้วย อันแรกคือเครื่องบางและ 8.09 มิลลิเมตรนะครับ พร้อมกับสีที่วางจำหน่าย 3 สีก็คือสี Midnight Black Navy Blue แล้วก็สี Clover Green นะครับ นอกจากนี้ Redmi C13 หรือ 13C เนี่ยยังมาพร้อมกับความโดดเด่นในเรื่องของหน้าจอนะครับ Refresh Rate 90 Hz ด้วย LCD นะครับ DC Dynamic Dimming นะครับที่รองรับในเรื่องของเทคโนโลยีการแสงสีฟ้านะครับ Low Blue Light นะครับ แล้วก็การไม่กระพริบนั่นเอง มาตรฐาน TUV นะ ตัวนี้เนี่ยก็คือดูแลสายตาของเราด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ กล้องนะครับด้านหลังเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับ ก็ถือว่าครบๆกัน ชิปเซตที่ให้มาก็ค่อนข้างโอเคนะครับ MIUI 14 ในส่วนของ RAM ให้มา8 GB นะครับ สูงสุดเนาะ ส่วน ROM ตัวนี้เนี่ยก็ให้มานะครับ RAM ก่อนนะ4 GB บวกกับ4 GB RAM เพิ่มเติมนะครับ เป็น 16 GB นะ ก็ถือว่าทำได้ดี USB Type C นะครับ ส่วน ROM ที่เกริ่นไว้เมื่อกี้คือ 256 GB นะครับ มาดูที่ราคากันบ้างนะครับ Redmi 13C มี 3 สีตามที่เกริ่นไว้คือสีดำ สีฟ้า สีเขียวนะครับ มี 2 รุ่นครับ RAM 6 GB หน่วยความจำ128 อยู่ที่ 3,999 บาท รุ่น RAM 8 GB หน่วยความจำ256 อยู่ที่ 4,799 บาทครับ โดยวางจำหน่ายเป็นทางการแล้วที่ Xiaomi Store นะครับ แนะนำไปลองใช้เครื่องจริงดูก่อน แล้วค่อยตัดสินใจซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย